วันนี้เราจะมาทำ challenge ใช่ไหมไกด์
ใช่แล้วครับ
challenge อะไร
challenge
กินโปโกโร่แบบธรรมดา มันจะธรรมดาไปเว้ย
แล้วยังไงถึงมันจะไม่ธรรมดา
เราจะใช้เนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะเป็นเครื่องนวดไฟฟ้าใช่ปะมันจะจี๊ดๆหน่อยเลยใช้เครื่องนวดเนี้ยแล้วก็ตักกินขนมโปโกโร่มันไม่นี่เท่าไหร่
นะ ใช่
มันไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ก็เป็นแบบนี้ครับ จะมาสอน
อันนี้เลเวลอะไรอ่ะ
หนึ่ง
โอ้โหมึงมี 0.5 วะ เริ่มคนแรกเลยคือคุณไกด์ครับ
และสิ่งที่เราจะกินก็คือ
โปโกโร่เริ่มจากเลเวลแรก
เออ
ยัง
โอ้ยเหี้ยโอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
สอง คุณไกด์ได้แค่2เลเวลนะครับ ต่อไปเป็นใครอะ
ปามี่ครับ
บาร์บี้มา รู้ใช่ไหมว่าจะเจออะไรอะ
รู้รู้
คุณคิดว่าคุณอะจะได้กี่เลเวล
ชอบเลข3พร้อม
โอ้ย
ชอบชอบชอบ
กิน
โอ้ยนี่เบอร์หนึ่งจริงปะเนี่ย
ยังไม่ทันได้กินเลย คุณมามี่ได้0นะครับ คุณรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ครับ
ผมแค่ให้คุณอะกินขนมโปโกโร่
เย้
เผื่อคุณแบบตักกินแล้วมันเมื่อย คือต้องนวดอะนวดแขนอะ
สองเริ่ม
เชี่ย
พี่แป้งร้องไห้
เริ่ม
พี่แป้งนะครับ ได้1นะครับ คุณคิดว่าคุณได้กี่เลเวล
ห้า
เอ้ย
เฮ้ย เริ่ม
สองสาม เอ้ย
ไม่ได้อยู่อะไรของเขาอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย เกี่ยวเฮ้ยแทงไม่ตรงปาก
สามป่ะใจป่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขึ้นเอง
กินรีบกิน
เอาซ่าไหนเลย
คุณแอร์ชนะแล้วสามแล้วคางเปื้อนเลย
challenge พิเศษนะครับพี่มอสจะมาเล่นด้วย
ผมขอ5เลย
เฮ้ย คุณพร้อมไหมครับ
พร้อม
กินไหวอยู่แล้ว
เอามันออกไป
ครับก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าอยากให้พวกพี่ทำคลิปอะไรต่อไปบ๊ายบาย